สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ ยามเช้าๆค่ะ ออกมาได้ ทำงานเก็บ ใบไม้ใบอะไรไปหน่อยละ เดี๋ยวต้องกลับไปเอาเสื้อ อากาศ อ้าว แดดก็มาแล้วนี่ อากาศเย็นๆ หนาวๆ เย็นๆ อากาศเย็นๆ อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ย รังนกอยู่ตรงนี้เหรอ หนึ่งสองอึ๊บ อืม โอ้ย ไม่ใช่ โอ้ย ต้องใช้แขน ต้องใช้พลังแขน ไปทีละนิดละหน่อย อึ๊บ พักก่อน ออกแรง <laughs> เช้านี้กินอะไรเข้าไปละอ๋อ แกงอะไรไม่รู้ ลูกซื้อมาให้ แกงเนื้อ ผัดเนื้อ เดี๋ยวจะทำใส่ช่องฟิตไว้กินเอง ทำอะไร เนื้อก็ทำสักโล มันลำบากตรงที่ เราก็ไม่ค่อยชอบกิน เนื้อกินหมู ถ้าเราจะทำก็ทำเป็นผักนะ เมนูผัก หลานก็จะกินแต่เนื้อแต่หมูลำบากหน่อย แล้วเราก็ยิ่งเป็นคนป่วยด้วย แล้วก็ อาเขาก็สั่งให้มั่ง อย่างเช้านี้อาก็สั่งมาให้ละ เมื่อวานนี้อาก็สั่งทั้งวัน แล้วก็ ผัดก๋วยเตี๋ยวกินรอบเย็น <laughs> เดี๋ยววันนี้จะทำอะไรกินไม่รู้เนี่ย ฝากน้าเขาซื้อหมูสองร้อยไม่รู้ ฝากข้อความไปไม่รู้เขาจะเห็นหรือเปล่า ซื้อหมูสองร้อยเอาไว้ให้เขา ทอดกิน ทำอ่าอะไรนะ ผัดกะเพรา ผัดกระเพรา กะเพรา อุ้ยแดดมาแล้วค่ะ ไปหน้าบ้านไม่มีแดดเลยเย็นเย็น หน้าบ้านเราทำไว้ดีเกินไป <laughs> ในบ้านก็ทำไว้ดีเกินไป จนอยู่ไม่ได้เย็น ตอนนี้คนแก่อยู่ไม่ได้เลย ยิ่งขาเท้าพิการแบบนี้ยิ่งเยือกทำให้ปวดหนึบ <laughs> ขออยู่แบบโล่งๆแบบนี้ดีกว่า ก็จะย้ายอีกแล้วเนี่ย อยู่ตรงนี้ จะย้ายไปทางโน้นค่ะ กระท่อมแม่ไม้ บอกให้หลาน หลานเข้ามาก็มาอยู่ได้หลายปีแล้ว สองสามปีแล้วมั้ง สองปีมั้ง ก็ตอนนี้เราต้องการใช้กระท่อมแม่ไม้นั่นแหละ เพราะว่าทำไว้ใช้ตอนแก่นะคะ มันเข้าง่ายออกง่าย ห้องน้ำก็ทำแบบไม่มีประตูไงคะ <laughs> แต่ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงไว เขาคงรู้ว่าเราเตรียมพร้อม ก็อย่างว่านะคะ ถ้าคิดทางวิทยาศาสตร์ก็ กรรมก็คือการกระทำ เราทำมามาก ใช้งานเข้ามาก อยู่เมืองนอกยิ่งโหดใหญ่เลย ทำร้านอาหาร สองคนกับพ่อน้องพล หนักค่ะ ยืน อบอุ่นค่ะเนี่ย แดดแล้วค่ะ แสงเงินแสงทอง ขอรับแสงก่อน ขอรับแสงเข้าตัวก่อน ต้องขอพระแม่ไกอา ขอรับแสง อ้าว โอเค ทองขาวไปเที่ยวมาละ เดี๋ยวค่อยปลุกน้องกายตื่น เมื่อคืนเขาก็นอนดึกเหมือนกัน <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ